เมื่อวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายน 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รวมกับ องค์การบริหารส่วนตำบลสมุด ดำเนินภารกิจเร่งด่วนเพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยในฤดูฝน โดยได้สนับสนุนเครื่องจักรกลและกำลังพล ดำเนินการขุดลอกวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำในคลองห้วยก้วน ตำบลสมุด อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ภารกิจในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเปิดทางระบายน้ำให้ไหลสะดวก ลดความเสี่ยงน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรและชุมชน และเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ การบูรณาการร่วมระหว่างทหารพัฒนา และองค์กรปกครองท้องถิ่นครั้งนี้ สะท้อนถึงความร่วมมืออย่างเข้มแข็ง ในการแก้ไขปัญหาเชิงรุกเพื่อประชาชน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54